โดน สายแน่นดีจังเลย สายสวยครับ อ้วนอ้วนเลย ใจเย็นๆ ก็มาอีกหนึ่งแต้มนะผม แต้มที่สามของเช้านี้ แต้มที่สามแต้มที่สี่แล้ว ก็เป็นกบยางปีศาจนะครับผม นี่ กบยางปีศาจ Demon Frog by น้าเณรสีน้ำเงินนะผมกัดเข้าไปเต็มคำก็ตีเลาะชายชายตะลิ่งนะครับตีขึ้นตะลิ่งแล้วก็ ลากลงค่อยๆเขย่าลงนะฮะแล้วก็ เวลาปลามันอยู่ข้างๆนะครับเวลาปลามันเห็นเหยื่อเนี่ยมันจะกัดง่ายนะครับ ก็เวลาตีกบยางก็ให้ตีประมาณนี้นะฮะ ปลามันจะกัดง่ายกว่าถ้าเราตีขึ้นตะลิ่งนะครับผม ดูไซส์ปลาครับกับแขน ไซส์สวยมาก แล้วก็วันนี้มากับคันนะครับ แอร์เกียร์ไทเทเนียม เอ็กซ์ ที ครับ weight สิบ ยี่สิบ วันนี้ เน้นแบบงัดแน่นๆนะฮะแล้วก็สาย พี อี เหนียวจากน้าเป็นหนึ่งนะครับ ตองหนึ่ง sticky สายเหนียวมากก็โอเคครับผมฝากไว้ด้วยฮะ Demon Frog by น้าเณร สุดยอดมากครับ